หมดแล้วอ้วน อ้วนกินหมดไวจังแล้ว หึ อ้วนกินหมดไวจัง หมดแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว ให้คนอื่นกินบ้างนะแบ่งกันคนอื่นกินบ้างนะ นะอ้วนนะ นั่น ฟาดเรียบ <laughs> ดำมองหน้า ดำมองหน้า อ้วนเอ้ยไม่อิ่ม อยู่บ้านคนทำไมกินข้าวไม่อิ่มวะอ้วน อ้าวดูหน่อย ลาดเกิน ตีนเหยียบกินให้หมดดิอ้วน เหยียบให้หมด กินให้หมด ลิ้นดำมันอิ่มแล้วนะลิ้นดำอิ่มแล้ว ลิ้นดำมันอิ่มแล้ว ดำอิ่มยังให้อ้วนมาเถอะ ให้อ้วนมากิน ข้อเขายัง แน่แน่ไม่ข้อเข้านั่นน่ะนั่นน่ะ ห่วงแล้วนะ ไม่ข้อเขาก้อนแล้ว ไม่ข้อเขาก้อนล่ะ ดำข้อนะบอกมันสิ ห่วงนะ <laughs> เป็นดำมันห่วง นู่นไม่ข้อก้อนล่ะ ข้อดำข้อกินได้นะไม่บอกกันนะ กินได้หมดแล้วข้อเฮ้อะบอกอย่างงี้